หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของกิจการพิเศษของพรรคก้าวไกลว่าณเวลานี้ขั้นตอนทางคดีเป็นยังไงแล้วพูดประโยคนี้เอาไว้ด้วยว่าถ้ายิ่งถูกยุบเพราะคดีนี้ถึงขั้นยุบพรรคถ้ายิ่งถูกยุบจะยิ่งดี
ค่ะ อา
อยากให้เกิดปรากฏการณ์นี้ด้วยซ้ำเอ้าทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ยิ่งยุบยิ่งโต
ยิ่งยุบยิ่งโตทำไมอยากให้ยุบพรรคเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันประเด็นนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ประโยคคลาสสิก brief วันนี้ เอาพรุ่งนี้ เอานี่ไป วีฟิต
นม
อ่ะ ลอง เพราะนี่คือน้ำนมจากข้าว วีฟิตน้ำนมข้าวกล่องงอก 7 ชนิด ประโยชน์เต็มกล่องแคลเซียมสูง อุดมไปด้วยวิตามิน A B1 B12 วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน และมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง วีฟิตดื่มทุกวันดีทุกวัน
อำพลฟูด
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ดื่มง่ายๆ ใส่ใจตัวเองกับบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม คัดสรรรังนกจากถ้ำธรรมชาติ อัดแน่นด้วยเนื้อรังนกแน่นเต็มขวด พิเศษด้วยเนื้อโสมเป็นชิ้นในทุกๆ ขวด หวานน้อย รสชาติดี ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ดื่มได้ทุกวัน จะดื่มร้อน ดื่มเย็น หรือดื่มคู่กับเมนูต่างๆ ก็อร่อยสดชื่น ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก HACCP GMP Thailand Trust Mark และมีฮาลาล อิสลามดื่มได้ นึกถึงรังนก นึกถึงบอนแบก บอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรผสมโสม 1 กล่องบรรจุ 6 ขวด สั่งซื้อตอนนี้ 3 กล่อง แต่เฉพาะ 99 สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ แถมฟรีอีก 3 กล่องทันที รวมทั้งสิ้น 6 กล่องหรือ 36 ขวด จากราคา 3,600 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,590 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย 02-113-2222 ย้ำ 02-113-2222 หรือ add ไลน์มาได้ที่ Line @happy_shopping
เก็บทุกประเด็นร้อน ไม่ตกทุกประเด็นเด่น
สมาชิกท่านใดยังไม่ได้ใช้สิทธิแสดงตนบ้างครับ
ชี้แจงในประเด็นสำคัญสำคัญแทบไม่ได้
เพราะทุกสนามข่าวเราคือตัวจริง เก็บตกจากเนชั่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางเนชั่นทีวีช่อง 22
มีโอกาสก็อยากไปร่วมงานนะคะ ก็เป็นงานที่คนลุกทุ่งตื่นเต้นมากๆ อยากได้รางวัลทั้งหนึ่งรางวัลจังเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องขอบคุณพี่พี่ FC ด้วยที่คอยผลักดันพวกเรามาโดยตลอดทำให้พวกเราได้ไปยืนอยู่ในจุดๆนั้น ซึ่งไม่รู้มาจากไหนแล้วก็เด็กตัวเล็ก ๆ แล้วก็มาจากค่ายเล็ก ๆ ขอบคุณมากๆ
แล้วก็อย่าลืมไปเจอพวกเรานะครับที่งานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับเดือนกันยายนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อย เขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
อตก Select Thailand Best Agricultural พบกับกิจกรรมจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง และสินค้าคุณภาพมาตรฐานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โปรโมชั่นสินค้านาทีทอง กิจกรรมสาธิต เพลิดเพลินกับเสียงดนตรี บริโภคของดีมีคุณภาพ ต้องงานนี้เท่านั้น วันที่ 11-15 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ณ ศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง จัดโดยองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก.